วิธีเปลี่ยน URL ช่อง YouTube จากที่มันเป็นตัวอักษรยาวเหยียดจำก็ยาก ให้เป็นชื่อที่มันจำง่ายๆ จะมีวิธีการเปลี่ยนอย่างไร เดี๋ยววันนี้ผมจะสอนให้ฟังครับ
ฝากกดไลค์กด Subscribe แน่เด้ออยากเป็นยูทูบเบอร์ต้องลงมือเฮ็ด
สวัสดีครับ ผมเสกสรรปั้น YouTube ปีใหม่นี้ครับ เริ่มต้นด้วยการเปลี่ยน URL ช่อง YouTube กันดีกว่านะครับผมอัปเดตล่าสุดเลยนะโดยเราต้องผ่าน 4 ข้อก่อนนะครับ ข้อแรกคือต้องมีคนติดตามอย่างน้อย 100 คน ข้อ 2 เปิดช่องมาแล้ว 30 วัน ข้อ 3 คือรูปภาพโปรไฟล์ในช่อง YouTube ต้องเปลี่ยนเรียบร้อย ข้อ 4 ก็คือรูปปกช่องที่เป็นยาวๆนั่นแหละครับ ต้องเปลี่ยนด้วยครับผมเอาเดี๋ยวเรามาดูวิธีการเปลี่ยนในมือถือได้เลยครับ วิธีการเปลี่ยนนะครับ เราต้องไปที่หลังบ้านของ YouTube โดยไปที่ Google Chrome ได้เลยครับ เสร็จแล้วนะครับ พิมพ์คำว่า YouTube Studio แล้วก็เข้าไปในเว็บที่ชื่อว่า studio.youtube.com ถ้าเราเจอฟันเฟืองครับผมด้านล่างนะครับ จะมีคำว่านี้อยู่ครับ Continue to Studio ให้เราจิ้มไปที่ Continue to Studio ได้เลยครับผม หลังจากนั้นนะครับ เราก็เข้าไปที่หลังบ้านของ YouTube เรียบร้อยแล้วครับผม ต่อมาครับให้เราเลือกไปที่แถบที่เป็นไม้กายสิทธิ์นะครับผมนะที่อยู่ด้านล่างนะครับผมตามหมายเลข1นะครับ เสร็จแล้วนะครับไปที่แถบที่คำว่า Basic Info ได้เลยนะครับผมด้านล่างมันจะมีคำว่า Channel URL อยู่นะครับผมถ้าสมมุติว่าเราผ่านกฎทั้ง 4 ข้อนั้นแล้วนะครับ มันจะขึ้นคำว่า Set a custom URL for your channel อันนี้แสดงว่าเราพร้อมเปลี่ยนแล้วนะครับผมจิ้มลงไปได้เลยครับ หลังจากจิ้มลงไปแล้วนะครับ เราก็ไปที่ไอ้นี่เลย เห็นไหมครับ มันก็จะขึ้นชื่อ URL ขึ้นมาให้เราเลือกใช้ เราสามารถจะใช้ตัวบนได้เลยนะครับ ถ้ามันไม่ซ้ำกับคนอื่นนะถ้าเป็นตัวล่างเนี่ยครับเราก็สามารถใช้ได้นะครับนะโดยสามารถใส่เติมตัวเลขหรือเติมตัวอักษรลงไปเพื่อที่จะได้ไม่ซ้ำกับคนอื่นนะครับ อันนี้ต้องบอกก่อนนะครับผม ถ้าใครเนี่ยตั้งชื่อช่อง YouTube เป็นชื่อภาษาไทยแบบตัวอย่างของผมนะครับ อาจจะลำบากนิดนึงนะครับ เพราะว่ามันไม่สามารถเปลี่ยนเป็นภาษาอังกฤษได้นะครับ คือมันไม่สามารถเปลี่ยนชื่อได้ครับตรงนี้นะลำบากนิดนึงตรงนี้พอดีผมชื่อช่องของผมเนี่ยเป็นภาษาไทยยาวเหยียดเลย อันนี้อาจจะไม่ค่อยเหมาะสักเท่าไหร่นะครับ ตรงนี้นะต่อมาครับถ้าสมมติว่าเราเลือกชื่อช่องได้แล้วนะครับผมนะเลือก URL ได้แล้ว ต่อมานะครับเราก็กดไปที่คำว่า publish ที่อยู่ด้านบนได้เลยครับนะกดไปเลยปุ่ม อันนี้นะครับก็เป็นการเปลี่ยนเรียบร้อยแล้ว แต่ถ้าเราต้องการลบละหรือต้องการเปลี่ยนชื่ออื่น ตอนนี้มันทำได้แล้วนะครับนะให้เรามาที่หน้าเดิมได้เลยนะครับนี่นะมันจะข้างล่างครับตรงคำว่า custom URL เนี่ยแหละครับมันจะมีคำว่า delete อยู่นะจิ้มไปที่คำว่า delete ได้เลย เสร็จแล้วนะครับ เราก็จะมี pop up เด้งขึ้นมาให้เรากดไปที่คำว่า remove อีกครั้งหนึ่งนะครับผม เสร็จแล้วครับมันจะวิ่งไปที่หน้านี้นะก็คือหน้าเกี่ยวกับตัวเรานั่นแหละคำว่า about นะครับจิ้มไปที่ ด้านขวามือที่เป็นสัญลักษณ์รูปคนได้เลยครับผมเสร็จแล้วนะเราก็ไปจิ้มคำว่า remove ก็เป็นอันลบ URL อันเก่าทิ้งไป แล้วก็ไปตั้งอันใหม่ตามที่ต้องการได้เลยครับผม อันนี้นะครับก็เป็นเรื่องของการตั้ง URL ช่อง YouTube ให้มันจำง่ายนะครับผมนะจากตรงนี้นะครับยังติดปัญหานิดนึงนะอย่างที่ผมบอกก็คือถ้าใครตั้งชื่อช่องเป็นภาษาไทย มันจะเอาชื่อภาษาไทยมาเป็นชื่อ URL อีก อันนี้อาจจะลำบากนิดนึงนะครับผม นะปีใหม่นี้แล้วนะครับ พี่น้องท่านไหนที่เรียกได้ว่ายังลังเลใจอยู่ว่าจะทำหรือไม่ทำดี ต้องทำได้แล้วนะ เพราะว่าถ้าเราไม่ทำคนอื่นทำแล้วเนี่ย โอกาสของเราเนี่ยก็จะน้อยกว่าคนอื่นนะครับผมนะซึ่งถ้าใครถนัดช่องทางไหนก็ลุยได้เลยนะใครจะทำ YouTube ก็ได้ใครจะทำ Facebook ใครจะทำ Podcast อะไรก็ทำได้ทั้งหมดนะครับผมเพราะว่ามันก็จะช่วยให้เราเนี่ยอาจจะมีรายได้เสริม มีคนรู้จักแล้วก็ขายสินค้าได้นะครับนะผมก็จะเป็นกำลังใจให้พี่น้องทุกท่านนะครับ เราจะสู้ไปด้วยกันแน่นอนนะครับผมนะขอให้พี่น้องทุกท่านมีความตั้งใจจริงและพยายามนะครับ ลิขิตฟ้าหรือจะสู้มานะตนได้ครับ ขอบคุณมากครับ